السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. آمين يا رب العالمين. ขอความสันติสุข ความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตาปราณี จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าของเรา จงประสบแด่ท่านอิหมัมเยบพันทิพย์ กอเตบบิลาล คณะกรรมการอิสลาม ประจำมัสยิดบ้านผู้สมภาร ตลอดจนพี่น้องมุสลิมีน และพี่น้องมุสลิมาต ที่รักยิ่งทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ก็ขอชุกรขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ยังคงไว้ชีวิตของพวกเรา ให้ได้มีโอกาส พบกับเดือนสำคัญยิ่ง เดือนหนึ่งในปฏิทินอิสลามณตอนนี้ก็คือ อยู่ในเดือนชะบาน ปีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นทรงตอบรับดุอาของพวกเรา ตั้งแต่เดือนรอญับ ตั้งแต่เริ่มต้นเดือนรอยับ เราได้ขอดุอาจากอัลลอฮ์ ให้เรานั้นมีความสิริมงคล ให้เรานั้นมีความจำเริญในเดือนรอยับ และให้เรามีความสิริมงคล มีความจำเริญในเดือนชะบาน และทางผม พี่น้องทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงนำพาพวกเรา นำชีวิตของพวกเรา ไปสู่เดือนรอมฎอนอัลมุบารอก พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ที่ยังคงให้โอกาสพวกเราเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลืองานศาสนา นะครับ ค่ำคืนนี้รู้สึกปีติยินดี ที่ได้รับความไว้วางใจ เชิญมาเป็นวิทยากรบนเวทีงานมัสยิดบ้านผู้สมภาร รวมใจครั้งที่สอง ผมมาบรรยายที่นี่บ่อยมากพี่น้องครับ เกรงว่าพี่น้องจะ เบื่อแล้ว นะกับน้ำเสียงเดิมๆและได้เคยเสนอกรรมการไปแล้วว่าเปลี่ยนคนบรรยายบนเวทีบ้างก็ได้ พี่น้องครับ แต่ได้รับคำตอบว่า ให้มาช่วยงานที่นี่ด้วยนะครับผมก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะมันคืองานเผยแผ่ศาสนา นะครับเป็นงานเผยแผ่ศาสนา ในเมื่อพี่น้อง บ้านผู้สมภารไว้ใจ ผมก็จะตอบแทนความไว้วางใจด้วยกับการทำหน้าที่ นะครับให้ดีที่สุด นี่คือความสัมพันธ์โดยหัวใจที่มีความบริสุทธิ์ มีบทความหนึ่งพี่น้องครับ เขาเขียนไว้ได้ดีมากๆกับความสัมพันธ์ นะครับคบกันด้วยหัวใจ คบกันด้วยความดี บทความนี้ได้บอกว่าคบกันด้วยเงินหมดเงินเขาก็ลา ถ้าเราเราคบกับด้วยตัง คบกันด้วยเงินทอง หมดเงินทองเราก็จากลากัน พี่น้องครับ คบกันด้วยหน้าตาเมื่อแก่ชราเราก็น่ายหนี้กัน ต่างคนต่างแก่พี่น้อง พอแก่แล้วมันไม่ร้อยสักอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการกินไม่ว่าจะเป็นการเดิน ไม่ว่าจะเป็นการไปไหนมาไหน นะครับมันไม่โซ่พาสถาพรแล้วถ้าหากว่าเราแก่ คบกันด้วยหน้าตาเมื่อแก่ชราเราก็น่ายหนี้กัน แต่คบกันด้วยความดี จะกี่สิบปีเราก็ยังเหมือนเดิม พี่น้องที่รักครับนี่คือการที่เรานั้นคบด้วยใจอันบริสุทธิ์ วันนี้ผมมีของฝาก มาฝากพี่น้อง นะครับมีของฝากมาฝากพี่น้อง ซึ่งได้นำมาจากอัลกุรอาน ได้นำมาจากอัลหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และได้เก็บเกี่ยวจากตำรับตำรา ที่ได้ศึกษาค้นคว้า ค่ำคืนนี้ ตั้งใจที่จะมานำเสนอ ข้อมูลทางด้านวิชาการให้กับพี่น้องได้รับฟัง เกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์ใจ ในการทำงานศาสนา พี่น้องที่รักครับ ดังนั้นการมาช่วยงานมัสยิด นะครับเราก็ต้องตั้งเจตนาให้ดี ตั้งเจตนาให้ถูกต้อง พี่น้องครับนั่นคือความบริสุทธิ์ใจ ในการที่เรามาช่วยทำงานศาสนา ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เราต้องทำความเข้าใจว่าอิคลาสความบริสุทธิ์ใจนั้น คืออะไร เราพูดกันบ่อยๆนะครับเราต้องมีความอิคลาส ในหัวใจเราต้องเจตนาดีเจตนาที่บริสุทธิ์ ความอิคลาสคืออะไรพี่น้องครับความอิคลาสคือการตั้งเจตนา ในงานที่ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา งานที่เราทำนั้นทำเพื่ออัลลอฮ์ เมื่อเราละหมาดพี่น้องครับลิลลาฮิตะอาลา เราถือศีลอดลิลลาฮิตะอาลา เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นั่นคือนิยามของคำว่าอิคลาส และเราก็ไม่ได้ปรารถนาเพื่อผู้ใดนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น มาละหมาดที่มัสยิด เพื่ออัลลอฮ์ ไม่ได้กลัวว่าถ้าไม่มาแล้วโตอิมัมไม่นิกาให้ โตอิมัมไม่ไปอนุรีให้ ไม่มาช่วยงานมัสยิด โตอิมัมจะไม่ฟังให้ไม่ใช่ปะนั้น ที่เรามาพี่น้องครับเราไม่ได้ปรารถนาเพื่อผู้ใดนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น และเรามาช่วยงานศาสนานั้นเราไม่ปรารถนาอวดผู้ใด ไม่หวังคำชมเชยจากผู้ใด พร้อมกับเราไม่กลัวการตำหนิของผู้ใด เพราะเราทำเพื่ออัลลอฮ์ เราไม่ได้ทำเพื่อให้มนุษย์นั้นพอใจ พี่น้องที่รักครับนี่คือความอิคลาส คราใดที่เราได้ประกอบอามานอิบาดะห์ อิบาดะห์ของเราต้องประดับประดาให้มันสวยงาม ไม่ใช่เพื่ออื่นนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น พี่น้องครับ อันนี้คือคำนิยามของคำว่าอิคลาส เมื่อใดก็ตามพี่น้องครับ ที่ความอิคลาส ของเราที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเข้มแข็ง เรามีความบริสุทธิ์ใจที่เข้มแข็ง มันจะเชิดชูผู้กระทำอามานด้วยตำแหน่งที่สูงยิ่ง พี่น้อง เราจะมีดารญาต เราจะมีมุรตะบัตณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงแม้ว่าอามานอิบาดะห์ที่เราได้ทำไปนั้นมันจะเล็กน้อย แต่มันมันมีคุณภาพ นั่นคือความตั้งใจที่มีความบริสุทธิ์ ทำน้อยแต่ได้มาก ถ้าหากว่าเราเนียดดีถ้าหากว่าเรามีความบริสุทธิ์ใจ เช่นการบริจาคของเราพี่น้องที่รักครับ ให้เรามีความตั้งใจว่าเราจะบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ ไม่มากมายเหมือนคนมั่งมีบริจาคแต่การบริจาคของเรานั้นเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจลิลลาฮิตะอาลา